สูงเนาะพี่น้องเบิ่ง
เขาเจ้าเลยหุงได้เขาเจ้าหุงได้
โดย บ่ พี่น้อง
หุง ชมอาหารได้
บ่ น้องอาตี้บ่ได้ฮู้แล้วเนาะพี่น้องอันนี้ แปลว่าเฮาฮู้แล้วกินบ่ใส่หยังเลยบ่หรือว่าจังได โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยกามาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้วเนาะมาพบพ่อกับน้องอาตีมื้อนี้กะอยู่เพื่อนของแม่ตู้ไอ้ธงเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โดยกะมาแต่ มาหาเพิ่นเนาะกะบ่เห็นตอนนั้นอาจจะไปตัดไม้พี่น้องเพิ่นอาจจะบ่ได้ไปเนาะตอนนี้พักผ่อนแล้ว โดยน้องอาตีนะซื้อของกินมาให้เพิ่นเนาะให้แม่ตู้เพิ่นนั่นแหละ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะมักเนาะแม่ตู้น้องอาตีก็กิน จะเป็นปิ้งตับเนาะพี่น้อง <laughs> โดยแวะในร้านค้าบ่ได้ไปตลาดดอกเนาะซองปิ้งสิมาให้แม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นสิกินข้าวแล้วบ่หรือยังเนาะตอนนี้ก็ โดย น้องอาตีก็สิเข้าไปหาแม่ตู้เพิ่นเลย เพิ่นอยู่เฮือน <laughs> ตอนนั้นนั่นผัดบ่อยู่อาจจะไปตัดไม้หั่นแหละพี่น้อง
ไปแบบเช้านี่
โดย เดี๋ยวเขาขอขึ้นแหน่เด้อ อึบ
กินเลย
<laughs> ขันไดมันคือมาปีนแบบนี้อันนี้พี่น้องเนาะ
โยมอีกทาง
โดย
นะ
ลูกสาวไปใส่แล้วลูกสาวนะ
นั่นไปแล้ว
ไปแล้ววะครบแล้ว
โอ้ไปแล้ว
<laughs> โอ้ยขอขึ้นนั่งก่อนพี่น้องเนาะบัดนี้ ตั้งกล้องเป็นก้อน โดยมานั่งลิ้นน้ำเมตู้สบายดีน้ำเมตู้เด้อ
บายดี
โดย <laughs> ตั้งกล้องหนาเลยพี่น้องไอ้บัดนี้กินข้าวเที่ยงกับยังเลยมื้อนี้
มื้อนี้แกงหน่อไม้
อ๋อกินกับแกงหน่อไม้พี่น้องให้แม่ตู้เบิ่งหน้าตัวเอง <laughs> ส่วนไรใส่กล้องอันหลังเนาะก็ต้องได้นั่งลิ้นน้ำแม่ตู้เพื่อนพี่น้องโอ้ไปตัดพื้นบ่ตอนสวยนะ ตอนเช้าแม่นบ่
ตัวเช้า
แต่พ่อบ่เห็นเนาะพี่น้องอันกายมานะบ่เห็นแม่ตู้เพิ่น <laughs> ตอนแรกนี่พักผ่อนเนาะ
จะแรงนี่พักผ่อนกินข้าวล่ะที่ไป
โดย กินกับแกงหน่อไม้ได้พี่น้องยามเที่ยงอันนี้บ่แม่ตู้
ละไม้นะ นั่นแหละที่ชาวหานได้ละไม้กำนึง
ก็ หน่อไม้ไหลขออนุญาตนำพี่น้อง เบิ่งในหมอเลย <laughs> แกงหน่อไม้ยามแรกนะแม่ตู้เนาะ ก็มีแต่แหนงอีหยังมัน
แหนง
เจ้ายังอยากกินข้าวอยู่บ่กินแม่นี่เขาซื้ออันปิ้งตับได้มาให้ เบิ่งพี่น้องเนาะสิให้เบิ่งก่อน
อย่างนั้นแหละ
เป็นตาแซ่บอยู่บ่
ใส่เทพอยู่ดอก
เป็นตาแซ่บอยู่ดอกเพิ่นว่า
มันจะเทพอยู่ดอก
โดย ซองปิ้งเนาะพี่น้องเพิ่นขายปิ้งหนึ่ง6,000 กีบเพิ่นก็ขายถูกแล้วอยู่หันค้าเพิ่นเนาะ โดยเอามาให้แม่ตู้แม่นกินกับข้าว ถ้ากินอิ่มแล้วก็แม่นกินตอนแลง
พูดแล้วกันได้นะ
โดยเนาะแค่นแม่นนี่ก็ได้
ได้ละแค่นี้ได้
แม่นนี่แหละ เดี๋ยวไก่หลักไปบ่ได้กิน <laughs> โอ้
ใกล้จะเนี่ยสิกิน
ตอนแรกอะสิไปเฮ็ดหยังก่อนตอนแรง
แรงบอก
โดย
สิไปห้อนพื้นนั่น้
โอ พี่น้องเนาะยังสิอัน
ห้อนพื้นแค่คาง
สิตัดไม้อีกได้เพิ่นว่าบ่ได้เข้าป่า
ไม่ได้เข้าป่าแล้วห้อนเนื้อเตามันนี่
อ๋อ โดย ไปตัดทางใดตอนเช้านะ
พูด
โอ้ยอยู่
มันแม่น้องทุ่งพูด
แถวเพื่อน แม่ไอ้ธงเพิ่น
พูดเนี่ย
เพิ่นก็ไปตัดคือกันบ่
ไปแล้วโผล่
ผัวเพิ่นบ่ได้ไปยามในยามเว้นเนาะ
บ่ได้ยามแต่กลางคืนแล้วเป็นยามกลางวัน
โอ้พี่น้อง โดย ยามเว้นเพิ่นก็ พักผ่อนเนาะตัดไม้
กลาง เงินที่กับพักผ่อน
โดยฮ้อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ฮะ บรรยากาศก็แบบธรรมชาติบ่ได้หนาวปานใด โดย
ไม่ได้หนาวให้
มื้อนี้
พอดี
โอ้ ได้
มันบดและตอนแรก
โอ้พักแล้วนะเอามาซื้อบ่แม่ตู้ ไผซื้อให้นี่
ยังมีหน้า
เอื้อยมีนาเพิ่นโอ้ผักกาดดอกได้พี่น้องเนาะเอามาปลูก
ประกาศเลยมาพริก
โดยผักกาดดอกกามักเพชรแดงเนาะ เมียนหวานใส่หมองแคมน้องเห็ดนาน
นี่ ยังจะหวานอยู่
โดย
หวานเค็มน้องอะไร
แต่มีนาเพิ่นซื้อมาผาก <laughs> แกงหน่อไม้ไผแกงหน่อไม้แม่ตู้บ่ลืมว่าเอื้อยเพิ่น
เป็นบอกแกงอีก
อ๋อเพิ่นแกงเองพี่น้องทางลูกสาวเพิ่นเนาะลงมือเลย <laughs> หน่อไม้ยามนี้ก็อึดเนาะ
ซื้อแต่
โดย
ไปเจอกัน
บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีแต่ หาหน่อไม้แบบ สะปลาไปอยู่บ่สะปลาซุมื้อนี้
ไม่ไปเลยช่วยหน้าไปตอนแรงมันไม่ไปช่วย
ส่วนลูกสาวบ่ไปนำ
ไปชอนเขานี่
<laughs> โดยน้ำบกเนาะได้อยู่
น้ำบกเราจึงที่ได้
แม่น
พอได้กินได้
แต่ว่าหม้องได้น้ำหลายก็บ่ได้เด้พี่น้องต้องได้เอาแยงแล้วเนาะเฮา
เอาแยงอะไร
บ่มีแยง น้ำน้อยหนึ่งนี่เฮาเอาขู่หั้นนะสะได้
นี่เป็นน้ำลาย เราไปช้อนเมื่อน้ำบกเลยค่ะ
โดยแต่หลายบ่พื้นตัดเช้านี้
จะเข้านี่ ทำบ่อเลย
<laughs> น้อยหนึ่งแล้วเนาะบ่ค่อยมีแฮงเลยพี่น้อง ใครแต่มีหมูเนาะทางลูกสาวก็ไปนำ <laughs> แต่ว่าเพิ่น
ท่านบูชา แล้วไปนำเป็นอะไรแหละตัดไป
โดย ตู้ก็บ่มีแฮงเนาะพี่น้องเบิ่งเพิ่นโตสำนี่สิไปตัดไม้ <laughs> โอ้สิล้มน้ำไม้แล้วเบิ่ง
โอ้ยผู้เจ้าค่ะเบิ่งเลยอันคลิปก็พอแห้งละ
เบิ่งตัวเองในคลิปเป็นจังได๋แม่ตู้
เบิ่งตัวเองก็
กระจอยหั้นแหล้วเนาะแบบ
พอแห้งละ
แบบพี่น้องเนาะก็เฮ็ดเวียกหนักแล้วก็เฮาก็เฒ่าแน่แล้วเนาะ
แม่
บ่มีแฮงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกินคือเพิ่นเว้าเนาะ
แม่
แบบเฮาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะแม่ตู้เนาะ
พอเฮ็ดได้เฮ็ดไป
โดย
มันไปไม่ได้เพราะมันยา
โดย
<laughs> พอเฮ็ดไป
เพิ่นว่าอันที่แบบเฮ็ดป๊อกๆแป๊กๆนี่พอไปได้เด้คือแบบถ้าบางคนที่บ่ได้เฮ็ดหั้นนะเฒ่าไปนี่แฮงแล้วพี่น้อง คือแม่ตู้น้องราตรีนี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดได้บ่ให้เฮ็ดก็เฮ็ด
แม่น แม่น
ปัดกวาดแบบ มันเนี่ยผู้เฒ่าเนาะอยู่ซื่อๆบ่เป็น
ไม่เป็นเลย
<laughs> โดยถ่านกับอันนั้นเบิดบ่แม่ตู้หรือยังอยู่ยังเลยเนาะ ยังบ่ใหม่เนาะ
ยัง ไง
ตอนนั้นได้จักเป๋าน่ะ
ไป
โอ้เจ็ดเป่า
ได้จิตเป่า
เพิ่นมาซื้อเอาฮอดอันนั้นแล้ว ใครแต่
มืออื่นก็มีดิชะ
มันยังบ่ใหม่เนาะ
มันยังมีไม้คือมันไม่มีที่ก่อน
โดย
ไปชงมือยังที่ ชะมัน
มีแต่ไปโกยถ่านแล้วก็ไปตัดไม้ในพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ไปตัดกับแม่ผู้วงเพิ่นเนาะแล้วก็ทางผัวเพิ่นก็ไปคือกันเนาะแม่ตุ
ไป
เป็นมื้อผัก ยามเว้นนี่ก็ผักตอนกลางคืนก็ไปเบิดคืนเพิ่นนะ <laughs> ไปยาม
แม่นี่ไปยาม
เฮาไปตู้กินหน่อไม้นะกินได้ซะบ่ซะคือว่าแบบบ่มีแขวหั้นนะ
ได้คือชดน้ำมันที่ชื่อ
สดแต่น้ำมัน
ชดน้ำมันกินน้อยหนึ่งย่า
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ชดน้ำมันน้อยหนึ่ง
เบิ่งเพิ่น แกงก็เป็นตอนเนาะพี่น้องบ่ได้ทุบเลยหั้นนะ
พอแล้ว
ถ้าทุบก็คงสิกินได้อยู่หน่อยหนึ่ง
ทุกก็มีได้มันมีแรง
โดยมีแต่สดน้ำมัน
มีถ้าชดน้ำมันย่า
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ กะเฮาซื้อมาคงสิกินได้อยู่ดอกเนาะ มันอ่อน
เธอก็ได้มันอ่อนแล้ว
เป็นตับหมูบ่หรือว่าตับอีหยังพี่น้องเนาะ
ตับมันอ่อน ตับหมูแล้ว
คิดเห็นว่าแม่ตู้บ่มีแขวหั้นแหละคือแม่เฒ่าเนาะตีแม่ตู้เนาะตีก็คือกัน แบบมีอยู่แขวหั้นว่าเฮาหยำบ่ได้ มันสิร้อนและมันเจ็บหั้นนะ ก็เลย
นั่นน่ะมันพุ่มสีร้อนอันนี้มันเม็ดล่ะ
แม่น หมดแล้วแฮงหมดแฮงแล้วเนาะมีแต่ฟันแขว
เม็ดล่ะ <laughs> มีแต่พันดิสิเน้นมันมีขาดแล้วข้าวเหนียวก็ยังมีขาด
เลยหุงข้าวเจ้าต้องสิอันนั้นเนาะ
ข้าวเย็น ข้าวเย็นไม่ได้กินได้
เอาเนาะครบสุดเลยเฒ่ามาแล้วก็ได้ <laughs> เฮ็ดอะไร
มันกินไม่ได้ โง่ครบชุด
ต้องหากินแบบกินปูกินปลาพอได้อีกดอกเนาะ
ปลาได้อยู่
เรื่องซีนนี่พอแห้ง ต้องได้สดแต่น้ำ
ชิ้นกะ อ้อมชุดน้ำ
<laughs> โดย ออมแล้วก็จำน้ำอีหยังมันไปเนาะ
จำน้ำมาช่วยไป
ตอนมันนี่
ทอดมากะ
พยายามนะพี่น้อง
ยิกเอาทีนี้เท่าน้อยให้แล้วยิกที่ก่อน
โดย ไข่แต่หน่อไม้ยามนี้ก็ยังอยู่แต่บ่อันนั้นดอกเนาะ แหนงมันอีหยังมันหั่นแหละ
แหนงมาแล้วพอ
หาหน่อมันนี่ก็บ่มีแล้วมันแห้งแล้ง
มันแห้งแล้วเด้เม็ดฝุ่นน่ะแห้งแล้ว
โดย แบบเพิ่นไปตัดเอานี่เพิ่นเอาผ้าเลยบ่ตัดหรือว่าดึงเลื่อยนำกัน
เพชรมีดึงได้
มีแต่เอาผ้าพันเอา โอ้พี่น้อง
ใหญ่ไปเลยกับเพชรพันธุ์เห็นกินนี่
โดย
มันพันพอดีมันพักเราใหญ่ๆนั่นอยู่
ทางลูกสาวเพิ่นนะแบบบ่เอาเลื่อยดึงนำเนาะแบบว่าเอาแต่ฝ้า
มันพัน เพชรมีดึงนำดึงผู้เดียว
<laughs> ดึงผู้เดียวนี่มันจะเมื่อยแห้งเขาได้
มือมันนานขาด
โดยแต่ว่าสองคนนี่จะขาดไวเนาะพี่น้อง
สองคนอย่าใครเล่นขาดเอาเลิกเพชรมีเลยนำ
โดย ไปแต่จักโมงตอนเช้า8 โมงบ่
8 โมง วาง8 โมง
เพิ่นเขาไปตัดไม้เนาะทางผู้แหละทางเฮือนแม่ผู้วงเพิ่นเนาะทางสวนผู้แหละ ตอนสวยๆเฮากายมาบ่เห็นว่ะ <laughs> ยังบ่ฮอดโมงเพิ่นมา ยามแลงนี่ก็สิไปตัดไม้อีก
ไม่ไปแล้วไปขีนแต่ท่านนี้
บ่ว่าตัดในเตาถ่านนี่
ไปห้อนให้เจ้าท่านนี่แหละ
โดย
ห้อนอันยาวคือห้อนอันยาวอันเพลือนั่นแหละ
เพื่อที่ได้เตาหนึ่งเนาะพี่น้องพอแห้ง
พอแห้งนะ
ถ้าคนที่แบบว่าบ่เคยเฮ็ดนี่เพิ่นมาลองเฮ็ดเตาหนึ่งนี่จะว่าเพิ่นเศร้าเลยเนาะ
โอ้ยคนไม่ค่อยเห็นแล้ว
โดย
แล้วล่ะ
แบบบางทีอยากหยอกเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นมาซื้อถ่านเพิ่นต่อเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่
อยากให้เพิ่นลองมาเฮ็ดเอง
แม่
<laughs> ก็บ่ได้ให้เนาะพี่น้องแบบเพิ่นมักต่อหั้นนะ
ไม่ แม่น
ก็คือแบบเพิ่นขายเครื่องหั้นแหละ ก็อยากได้กำไรเนาะเฮ็ดถ่านนี่แฮ่งยากเนาะแม่ตู้
เออเพื่อสิได้
ยากกว่าขาย
เพื่อสิ
ยากกว่าขายเครื่องอีก
เบาเบาแล้ว
ขายเครื่องผัดขี่รถไปตลาดแล้วก็มาขายเนาะพี่น้อง
มาขายนี่ไปโอ้ย
เนาะตีก็สลับกันก็สบายกว่าเฮ็ดถ่าน
ยังขีนเนาะยังขีนนี่ยังกอง
บ่จักสิอันเจ็บมือบ่จักเจ็บแอวเนาะก้มถมหั้นนะแล้วก็ตักน้ำฮดอีกพี่น้อง
กลม ตั้งน้ำโหดอีก
บัดเฮาขายแบบขึ้นราคาหน่อยหนึ่งนี่เพิ่นจะขอลดเนาะขอลดขอต่อ
แบบนี้ เดี๋ยว
คือมาซื้อน้ำเจ้าเนาะแม่ตู้เนาะเพิ่นว่าลดได้บ่ลดได้บ่
นะ
<laughs> แบบเพิ่นก็ขอลดหั้นแหละเนาะ
รู้ได้บ่
เฮาก็ว่าบ่ได้บางทีก็ซื้อเนาะ
ไม่ได้แล้ว
ซื้อพื้นน้ำเพิ่นอีกถ้าเฮาไปลดก็โอ้แล้ว บ่ได้กินหยัง
เรา ไม่ได้กินยังไงกินไปรู้ที
โดย ข้าวก็ซุมื้อนี่ก็แพงแพงหมดทุกอย่าง
นี่
แต่ว่าแม่ตู้เพิ่นก็แบบของอยู่ของกินเนี่ยส่วนหลายก็จะไปหาสอนกุ้งเนาะแม่ตู้เนาะ สะปลาแบบที่ว่ามันบก
ปลา ปลามันบกน้ำแห้งอีกจ้า
คือน้องอาตีไปสะกับผู้วงเพิ่นนั่นแหละเนาะย่างอยู่น้องหนึ่งพี่น้องถ้าเพิ่นว่างว่าสิไปสะอยู่
งมเอา
มาปั้นให้แม่ตู้เนาะ
น้องที่เลย
น้องข้างออกครูได้เห็นบ่แถวเพื่อนประโจมเพิ่นเลย น้องใหญ่พี่น้องแต่ว่าไปตู้เพิ่นสะสู้สิบ่อันนั้นดอก
บ่ได้แล้วน้องใหญ่
เฮาสะกับผู้วงกับแม่เพิ่นตอนนั้นน่ะได้พอกินอยู่
เออ
ปานกัน แต่ว่าน้องน้อยยังใครแน่เนาะ
น้ำน้อยน้ำนี้เขางุ่มตะเก้าในใช่ว่าว้าวแล้วมัน
เพิ่นก็บ่มีแฮง โดย
แห้งเลย
ลอยขาพี่น้องเนาะนั่งก็ได้
นี่นะ
มุงมานเพิ่นเนาะใครแต่มีหมอดอยู่บ่กลางคืนในเทิงนี่มีบ่
ก็มีนะ
ใครแต่มุงมันมีแนวบังเนาะ อันเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเกาะอันนะ มีแนวอันนะลังมุงหั้นนะแต่ว่าเราบ่เคยก้างมุงแบบนี้
มัน ไม่เคยฟัง
สิบ่ค่อยมีดอกไม้อันนี้ ยังดีอยู่ได้พี่น้องเนาะ
อันนี้แล้ว
ยังแน่นหนาอยู่เฮือนเพิ่นก็ได้
นี่นะ
น้องตีจะเอิ้นเรื่องเอิ้นว่าเฮือนแหละเพราะว่าเราอยู่ตลอดเนาะ
ก็ได้ยาอยู่บรรลุมาแล้ว
ลมมานี่ก็
เพิ่มอยู่ได้ผล
ปลิวเลยบ่จัก
ปีเลยแล้ว
<laughs> โดย
จากแล้วลงปีนี้สิ
ยามกลางคืนจะไต่อันนี้บ่
นี่
โอ้พี่น้องไต่ตะเกียงเนาะ แต่ว่า <laughs> แต่เก่าเพิ่นก็จะไต่กระบองบ่เพิ่นว่า
กระบองเลยแต่ก็
โอ้อันนี้จะเป็นตะเกียงใส่น้ำมันพี่น้อง
<laughs> มันเป็นตะเกียงใช้น้ำมันแต่ก็โอ้ยน้ำมันย่างแล้ว
น้ำมันอีหยังก็เพิ่นใส่น้ำมันรถเฮานี่บ่แม่นบ่
น้ำมันรถไถนี่กระชูนเลย
น้ำมันกระส่วน ถ้ามันขวมนี่คิ้วๆเลย
กิ้วแล้ว แม่จำแล้วคือ
อันนี้อีหยังซะอันนี้
เข้า
อันนี้ข้าวอันนั้นบ่ เป็นผู้เห็ดข้าวอันนั้นอีหยังอันนี้ เบิ่งดูนะ เคยเห็นอันจักไผเนาะให้ตอนนั้นพี่น้อง จำบ่ได้แล้วแต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอะไรบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอะไรกินเนาะ <laughs> แล้วก็ไปหาเพิ่นต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้องราตรีกะบ่ฮู้แนวสิกินหั้นนะ
เพื่อ
อ๋อเพิ่นเอาไปต้มบ่หรือไปหุงเนาะพี่น้องเบิ่ง
เขาเจ้าเลยหุงได้เขาเจ้าหุงได้
โดย บ่ พี่น้อง
หุง ชมอาหารได้
บ่ น้องราตรีบ่ได้ฮู้แล้วเนาะพี่น้องอันนี้ แปลว่าเฮาหุงแล้วกินบ่ใส่หยังเลยบ่หรือว่าจังใดนี่
บ่ได้ใส่เลย
เจ้าเคยหุงกินแล้วบ่
หุงละหุงอยู่
เป็นจังใดบัดนี้
คือเอาหุงเขาเจ้าเลย
ซี้ซื่ออยู่บ่ บ่มีแบบบ่ได้นัวบ่ได้หยังบ่
นี่โน่โน่แล้วก็คนโน่ก็น้อยนึง หุงอาหารนะ
น้องราตรีคิดว่าเป็นหัวอาหารนกเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ดอกอันนี้
<laughs> หุงอาหารคนแล้ว
<laughs> หัวอาหารคนแม่ตู้ว่าโอ้ว่าตลกอีกแล้ว
หุงอาหารคนนั่นแหละ
เคยหุงกินแล้วเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้ยหุงกินอยู่ไม่ปี หกอันนั้นแน่หือ
เพิ่น อัน
หกอาจารย์นั่นแหละหือ
ศาสนาน่ะบ่
ไปที่ไหน้
โอ เพิ่นให้มาให้แม่ตู้พี่น้อง น้องราตรีโดดบ่ฮู้ว่าอีหยัง
อาจารย์นั่นแหละหือ
เคยได้เทื่อหนึ่งเนาะสองถุงพี่น้องจักไผให้จนลืมโดนแล้ว แล้วก็น้องราตรีไปให้เพิ่นต่อเนาะบ่ฮู้ว่ากินแนวใด
เพื่อหัน
โดย จักกับอาจจะเป็นแบบ พวกอ้ายๆเพิ่นหั้นนะพี่น้องแต่เก่าเพิ่นมาถ่ายคลิป มาซอยหั้นแหละ ลืมเฮาก็ ว่าเป็นไผมันโดนแล้ว และบ่ฮู้ว่าเฮ็ดแนวใดกินหั้นนะ
ลุงแน่
ก็เลยจักให้ไผต่ออีก <laughs> ให้เพิ่นไปเฮ็ดกินเนาะ
นี่เขากินกับหุงอันนี้แหละ
โดย
ไม่ดูเอามาหุงเว้นหุงกินบาดยามมัน
โดยเวลาบ่มีข้าวเนาะขาดเคิน
ยามมัน ยามมันขาด
โดย
ยามมาเว้น
มื้อนี้ก็น้องราตรีก็ได้แวะมาลิ้นนำแม่ตู้อีกพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็อยู่เฮือนตอนแลงก็ยังบ่ได้เข้าป่า สิบั้นไม้อยู่เตาถ่านเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ ยามแลงแล้วก็ไปกลับมาค่ำเนาะ ไปแต่ยามเช้า เดี๋ยวน้องราตรีก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
มาด
โดยเนาะพี่น้องจากคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้วเนาะโดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี
ี